สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเล่ห์รักวังหลวงค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะจะมาพูดถึงงานเลี้ยงรวมชาติค่ะ ก็จะเป็นอีเวนต์งานเลี้ยงข้ามเซิร์ฟเนาะซึ่งจะมาเดือนเว้นเดือนนะคะ เดือนไหนมีกิจอำนาจข้ามเซิร์ฟเนี่ยเอ่ออีกเดือนหนึ่งถึงจะมีงานเลี้ยงข้ามเซิร์ฟนะคะ ซึ่งงานเลี้ยงข้ามเซิร์ฟเนี่ยงานเลี้ยงรวมชาติเนี่ยจะมีรางวัลเป็นหยกของน้องตูกูเหมิงนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ Princess ที่ควรแก่การปั้นมากที่สุดเนาะเพราะว่าเอ่อใครเป็นสายประลองชาเนี่ยควรค่าแก่การปั้นมากเพราะน้องจะได้รับคะแนนประลองชาสองเท่า และลดคะแนนศัตรูสองเท่านะคะ แต่น้องจะไม่ได้ค่าเลือดเนาะจะมีแค่ฟ้านหลี่ฮวากับซ่างกวนหวานเอ๋อที่จะได้ค่าเลือดนะคะและนอกจากนี้ก็เวลาเราจัดงานเลี้ยงเนี่ยก็จะได้คะแนนบวกเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ซึ่งจะต้องเก็บหยกนะคะ ฝันหยกตรงเนี้ย เอ่อ สิบ อันเนาะ ตอนนี้ที่มี เก้า อันละ คืออันนี้เป็นครั้งที่สามของ user นี้นะคะ ที่เราได้เล่นงานเลี้ยงรวมชาติ แล้วก็รอบนี้ทับทิมไม่ได้ใส่ใจมาก เพราะว่าทับทิมมีหยกอยู่ เก้า อันแล้วเห็นไหม ซึ่งรอบนี้ทับทิมตั้งใจจะเก็บแค่อันเดียวก็คือติดหนึ่งในหนึ่งร้อยอ่ะ โอเคแล้ว ติดหนึ่งในหนึ่งร้อยก็ได้หนึ่งอันละ ก็เลยไม่ค่อยได้ active มากนะคะ วิดีโอนี้จะมาแนะนำ trick เล็กๆน้อยๆ ให้เก็บหยกให้ได้เร็วๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าทับทิมก็เล่นแค่สองครั้งเนี่ย เก็บได้เก้าอันแล้วนะคะ ก็หลักๆเลยนะคะ ในเกมนี้จะมีอยู่ สองสาม อย่างให้เราทำนะคะ ก็คืออันแรกวังหลวง ตรงนี้เนี่ยก็เหมือนกับที่เราจัดงานเลี้ยงในตำหนักเหวินไทเนาะ เราก็ส่งคนรู้ใจเรามาจัดงานเลี้ยงนะคะ สิ่งสำคัญเลยทุกคน ทุกคนจะต้องตั้งนาฬิกาปลุกทุกๆสองชั่วโมง เพราะว่าคนรู้ใจเราอ่ะจัดงานเลี้ยงครั้งหนึ่งตรงเนี้ยจะใช้เวลาหกชั่วโมงนะคะ แล้วเขาบอกว่าถ้างานเหลืออีกสี่ชั่วโมงจะสามารถจบก่อนได้ นั่นหมายความว่าทุกๆสองชั่วโมงอ่ะเราสามารถมากดจบงานเลี้ยงได้ค่ะ ถ้ามันเหลือเวลาน้อยกว่าสี่ชั่วโมงเมื่อไหร่เราคลิกตรงนี้ได้เลยนะ งานเลี้ยงจบปุ๊บ แล้วก็ยืนยันแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกคราวหน้าพยายามใหม่ด้วยนะ อ่ะ อันนี้สมมุติถ้าพิมพ์ยังไม่คลิกนะคะ คราวหน้าพยายามใหม่เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้รับคะแนนจากงานเลี้ยงอันนี้ทันทีเลยนะคะ เดี๋ยวทับทิมขอเอาอันนี้ อ่ะ ไม่ทันแล้ว เอาใหม่ น้องฟู่เหิงทับทิมเป็นเจ้าภาพไปละ อ่ะ ไม่เป็นไร ทีนี้นะคะ นอกจากทุกๆสองชั่วโมงที่เราจะมากดจบงานเลี้ยงแล้วเห็นไหม พอคู่หูคนใหม่เริ่มเนี่ยมันก็จะเหลือเวลานับถอยหลังหกชั่วโมงเห็นไหมคะ ทุกๆสองชั่วโมงเรามากดจบปุ๊บเราจะได้คะแนนงานเลี้ยงทันที ทีนี้มันจะมีคนนี้ค่ะ ผู้ช่วยงานเลี้ยง คลิกขึ้นมานะคะ เนี่ยเราก็เพิ่ม เอาใหม่แบบนี้นะ สมมติยังไม่มีอะไรเลย เรากดบวกเราก็เพิ่มไป สี่ห้า คนต่อวันอะไรแบบนี้นะคะ เราก็กดบันทึกแบบนี้ ดูอันนี้ด้วยนะคะ แผ่นเขาเรียกว่าอะไรอะบัตรเชิญด้วยนะ เพราะว่า การจัดงานเลี้ยงแต่ละครั้งใช้บัตรเชิญ สิบ ใบนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องสะสมบัตรเชิญด้วยนะทุกคน เพราะว่ากิจงานเลี้ยงข้ามเซิร์ฟมันมี ห้า วันใช่ไหมคะ วันหนึ่งเราจะเปิดงานเลี้ยงกี่ครั้งอ่ะคำนวณไปบัตรเชิญเราใช้ครั้งละ สิบ ใบ ก็ต้องคำนวณให้พอด้วยนะ สะสมไว้เยอะๆค่ะ ซึ่งตรงนี้เลือกมาแล้วอย่าลืมกดเปิดด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะไม่อัตโนมัติให้เรานะ เนี่ยค่ะ ก็คือถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่ได้ active เลยอะ ถ้างานเลี้ยงมันจบก่อนสมมติว่ามันเหลือเวลา หก ชั่วโมงแล้วมัน run ไปละ หก ชั่วโมงแล้วเราไม่ได้เปิดเข้ามาเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ย น้องก็จะตัดจบของน้องเองเลยนะคะ หก ชั่วโมงแล้วก็จะเริ่มคนใหม่ให้เราตามนี้เลยนะคะ เรียงตามลำดับเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีนะคะ ซึ่งถ้าใครที่ตั้งนาฬิกาปลุกทุกๆ สอง ชั่วโมงแล้วมากดจบทุก สอง ชั่วโมงจะบอกว่าเอ่อได้คะแนนงานเลี้ยงเยอะมากๆค่ะ อันต่อไปนะคะ เราจะมีตัวนี้ค่ะเข้าร่วม ก็คือเราสามารถไปงานเลี้ยงวังหลวงของคนอื่นได้อะงานเลี้ยงอันนี้ก็จะเหมือนทุกๆครั้งที่เราไปเล่นในตำหนักหวนไทยค่ะ เราก็เลือกมาสักคนหนึ่งร่วมงาน คลิกร่วมงานเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อรายชื่อของคนรู้ใจเราใช่ไหมคะ คะแนนค่านิยมจะได้บวกเพิ่มตามคะแนนของเอ่อความสนิทสนมของคนรู้ใจเรา แล้วก็คะแนนรูปพัดนะคะ เป็นค่าของปัญญาเนาะ ยิ่งปัญญาเยอะ ยิ่งสนิทสนมเยอะ เราก็จะได้ค่านิยมเยอะนั่นเองนะคะ ข้อดีของกิจงานเลี้ยงข้ามเซิร์ฟก็คือว่าเวลาเราจะเข้าร่วมงานเลี้ยงของเพื่อนนะเราไม่จำเป็นต้องเสียตำลึงเลยนะคะเนี่ยจริงๆมันถ้าเราจะเสียตำลึงก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเรามีของขวัญขั้นสูงกับของขวัญหรูหราตรงเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องเสีย เอ่อตำลึงเราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในระหว่างเดือน สอง เดือนที่มีกิจกรรมพิเศษอีเวนต์อื่นๆเข้ามา ก็ลองดูเนาะว่ามีอีเวนต์ไหนที่เราสามารถสะสมของขวัญขั้นสูงของขวัญหรูหราตรงนี้ได้ มันจะทำให้กิจงานเลี้ยงเราไม่ต้องเสียเอ่อตำลึงเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ หนึ่งร้อย ตำลึงในการเข้าร่วมงานเลี้ยงเนี่ย เราจะได้ค่านิยมพื้นฐานก็คือคะแนนที่จะไปจัดอันดับอะนะ ค่านิยมพื้นฐาน หนึ่งร้อย บวกกับเปอร์เซ็นต์ความของคนรู้ใจเราอีก หนึ่งร้อยสิบห้า นะคะ อ่ะ เดี๋ยวคิดให้ดู หนึ่งร้อย บวกกับ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะ เนี่ยก็จะได้ทั้งหมด สองร้อยสิบห้า คะแนน ถ้าเกิดว่าเราใช้ ร้อย ตำลึงนะคะ มาดูของขวัญขั้นสูงกันค่ะ ของขวัญขั้นสูงจะได้ค่านิยมพื้นฐานเริ่มต้นเลย สองร้อย คะแนนนะคะ แล้วก็จะบวกกับโบนัสคนรู้ใจเราอีก หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองร้อย บวก หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือทุกครั้งที่เราเข้าร่วมเราจะได้ สี่ร้อยสามสิบ แต้มค่ะ ได้เยอะกว่า ร้อย ตำลึงอีกนะ ร้อย ตำลึงได้แค่ สองร้อย อันนี้ได้ตั้ง สี่ร้อย นะคะ ต่อไปถ้าเป็นของขวัญหรูหราค่านิยมพื้นฐานจะอยู่ที่ ห้าร้อย เลยนะ แล้วก็มาบวกเพิ่มกับ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าร้อย บวก หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า แต้มนะคะ อ่ะเดี๋ยวอันนี้ทับทิมจะเลือกเป็นของขวัญขั้นสูงละกัน เดี๋ยวลองดูนะว่าจะได้ สี่ร้อย แต้มหรือเปล่านะคะ อ่ะมาร่วมงานเลี้ยงเนาะ ปึ๊บ นี่เห็นไหมได้ สี่ร้อยสามสิบ แต้มเลยนะคะ แบบนี้หมายความว่าทุกคนอาจจะต้องเก็บของขวัญพวกเนี้ยในระหว่างทางมีอีเวนต์อะไรก็เก็บไว้เยอะๆนะคะ มันจะช่วยเราได้เยอะเลยค่ะ ไม่ต้องเสียตำลึงเลยด้วย อีกอย่างหนึ่งนะคะ มันจะมีอันนี้ร่วมแคว้นตรงนี้นะคะ เพื่อนๆเราอ่ะจะใช้แผ่นอวยพรเพื่อที่จะจัดงานเลี้ยงร่วมแคว้นเนาะ เราสามารถไปเข้าร่วมได้ค่ะ ซึ่งการจัดแต่ละครั้งเนี่ยค่ะ งานเลี้ยงร่วมแคว้นเนี่ยจะมีระยะเวลาอยู่หนึ่งชั่วโมง เห็นไหมมันจะมีนับถอยหลังอยู่แบบนี้นะคะ จำนวนแขกเนี่ยไม่จำกัดเลยอ่ะ ถ้าเราเห็นเพื่อนเราจัดร่วมแคว้นเนี่ยให้เราคลิกร่วมงาน แล้วก็ร่วมงานแบบนี้เราจะได้ค่านิยมสิบแต้มนะคะ เท่านั้นแหละ คือได้ไม่เยอะค่ะ แต่ว่าบางทีก็มีคนจัดเยอะเป็นสิบคนเราก็ได้ร้อยแต้มอะไรแบบนี้เนาะ อันนี้เป็นในส่วนของเพื่อนเราจัดร่วมแคว้นอ่ะ ทีนี้เรามาจัดร่วมแคว้นเองบ้างนะคะ อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะได้คะแนนค่านิยมเยอะขึ้น อ่ะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมว่าค่านิยมจะบวกแค่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เมื่อกี้ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป็นของฟู่เหิงคนเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะมาจัดร่วมแคว้นเนี่ย คะแนนโบนัสค่านิยมตรงนี้จะขึ้นอยู่กับค่าเฉลี่ยคนรู้ใจ ห้า อันดับแรก ทีนี้เราต้องสะสมแผ่นอวยพรค่ะ เห็นไหมใบสีชมพู สีแดง สีส้มแบบนี้นะคะ ในระหว่างเดือนที่เราเล่นมันจะมีอีเวนต์อื่นๆมาใช่ไหม มันจะมีให้เราซื้อแลกคะแนนมานะคะ ซึ่งถ้าใครที่อยากจะเก็บงานเลี้ยงรวมชาติอะ แนะนำว่าให้แลกแผ่นอวยพรอันนี้มา เพราะว่าได้คะแนนเยอะมาก อย่างเช่นอันนี้ ถ้าเป็นแผ่นอวยพรธรรมดาสีชมพูนะ ค่านิยมเนี่ยจะได้ หนึ่งพัน คะแนน บวกกับ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะคะ เรามาที่ หนึ่งพัน บวก แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ จะได้ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ แต้มเลยนะ ถ้าเป็นแผ่นสีแดงสีส้มเนี่ยก็จะได้เยอะขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองจัดงานดู อ๋อ มันจะมีอีกอันนึงค่ะ ตัวนี้ผลประโยชน์ห้องครัวหลวงนะคะ แนะนำให้เก็บสะสมเมนูเหลือกินเหลือใช้อันนี้ด้วยนะ เราใช้ไปแบบนี้นะคะ เหลือกินเหลือใช้เนี่ยจะบวกคะแนนงานเลี้ยง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หมายความว่าเราจะได้โบนัสไป หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ ขอคำนวณใหม่ ก็คือ หนึ่งพัน บวก หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ อ่า ทุกๆครั้งที่จัดงานร่วมแคว้นเนี่ย ทับทิมจะได้ สองพัน กับอีก สามสิบ แต้มนะคะ อ่า เรามาจัดเลยแบบนี้นะคะ ยืนยัน นี่เราก็จะจัดงานเลี้ยงร่วมแคว้นก็คือจะมีเวลาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงแบบนี้นะคะ ก็มันจะไปขึ้นหน้าร่วมแคว้นของของเพื่อนตรงนี้ค่ะ แต่เราจะไม่เห็นนะ ถ้าใครอยากจะดูงานของตัวเองให้คลิกตรงนี้นะคะ งานร่วมแคว้นฉัน ก็จะเห็นว่างานที่เราจัดตอนนี้มีใครมาร่วมงานเลี้ยงบ้างอันนี้นะคะ เดี๋ยวลองดูอันก่อนหน้านี้ของทัพทีมนี่เราสามารถดูงานที่จัดเสร็จไปแล้วนะ มาดูว่าใครมาร่วมงานเลี้ยงเราบ้างแบบนี้นะคะ และถ้ามีแขกมาร่วมงานเลี้ยงเราเยอะๆ สี่สิบแปด คนเนี่ย มันไม่ได้ช่วย เอ่อ เรื่องค่านิยมนะ มันจะช่วยให้เราได้คะแนน มันจะช่วยให้เรามาแลกตรงนี้ค่ะ เงินรางวัลนะคะ ตัวนี้มันคืออันตรงกลางตัวนี้นะคะ อันนี้ร้านแลกเปลี่ยนอันแรกเนี่ยเป็นคะแนนจากตำหนักเหวินไท่เนาะ ที่ไม่ใช่งานเลี้ยงข้ามเซิร์ฟนะคะ นี่เป็นงานเลี้ยงในเซิร์ฟเรา เงินรางวัลก็คือเงินที่เราได้จากเพื่อนที่มาเข้าร่วมงานเลี้ยงเราค่ะ ยิ่งเขามาเข้าร่วมงานเลี้ยงเราเยอะ เราก็จะมีเงินรางวัลมาแลกตรงนี้เยอะนะคะ ส่วนความนิยมก็คือสิ่งที่ เอ่อ ที่คะแนนที่เราจัดงานเลี้ยงข้ามเซิร์ฟนั่นเองนะคะ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คืองานเลี้ยงร่วมแคว้นเนี่ย มันจะสามารถจัดได้ ยี่สิบ ครั้งทีเดียวเลยนะคะ ถ้าเกิดเรามีแผ่นอวยพรเยอะๆ เราคลิกจัดงานอย่างเงี้ยทีเดียว ยี่สิบ ครั้งได้เลยนะคะ แล้วก็ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงอะ เราจะได้คะแนนรวมทีเดียวทั้งหมดเลยเป็นก้อนมาเลยนะคะ แต่มันก็จะมีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งก็คือก่อนเวลาหมด ก่อนเวลาจัดชาร์จ เจ็ดสิบห้า นาที จะไม่สามารถจัดงานร่วมแคว้นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เวลาจะหมด หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า นาทีเนี่ย ให้เรามาเปิดแผ่นอวยพร เปิดงานเลี้ยงร่วมแคว้นทีเดียวเลยนะคะ สี่ห้า งาน สิบ งานก็ได้แล้วแต่ แล้วก็คำนวณดีๆนะว่าเราจะได้ค่านิยมแต่ละครั้งอะเท่าไหร่ เป็นการไต่แรงที่ดีมาก เพราะว่ามันจะเหลือเวลาอีก สิบห้า นาที คนอื่นที่เขาอยากจะได้คะแนนเยอะๆอ่ะ เขาจะไม่มีเวลาทำคะแนนแซงเราแล้วค่ะ อ่ะ อันนี้ให้คำนวณดีๆนะทุกคน แนะนำว่าเก็บแผ่นอวยพรไว้เยอะๆ แล้วก็มาจัดทีเดียวท้ายๆชาร์ตนะคะ ก่อนที่ชาร์ตจะปิด เจ็ดสิบห้า นาทีค่ะ อ้อ อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราไปเข้าร่วมงานเลี้ยงของเพื่อนนะคะ สมมุตินะ เมื่อกี้นะคะ ทัพทิมเอาน้องฟู่เหิงอะไปเข้าร่วมงานเลี้ยงของคนเมื่อกี้แล้ว คู่หูหนึ่งคนเนี่ยจะสามารถเข้าร่วมงานเลี้ยงได้ ห้า ครั้งต่อวันนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาคนรู้ใจที่มีโบนัส เอ่อ งานเลี้ยงเยอะๆแบบเนี้ยไปเข้าร่วมงานเลี้ยงคนอื่นได้เลยนะคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับเทคนิคการเก็บ เอ่อ หยกของน้องตูกูเหมิงจากงานเลี้ยงข้ามเซิร์ฟนะคะ หลักๆเลยก็คือเก็บสะสม เอ่อ บัตรเชิญให้ได้เยอะๆเนาะ เก็บสะสมบัตรเชิญ เก็บสะสมแผ่นอวยพรอันนี้นะคะ ให้ได้เยอะๆ แล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกทุกๆสองชั่วโมง แค่นี้เลยค่ะ โอเค วิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทับทิมด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ